เอาละครับผมก็สวัสดีครับอยู่กับผม COP ICON อีกเช่นเดิมนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมรับ ของเกม PES นะครับผม PES 2021 นะ ก็เจอกับ rank 4,000 นะครับผม เพราะว่าที่ผมทำคลิปนี้ก็คือตอนที่ผมเล่นเกมนี้ผมหา คลิปสำหรับวิธีเล่นเกมรับไม่ค่อยมีนะครับก็พอผมเล่นมาจนระดับหนึ่งก็เลยจะเอามาสอนทุกคนนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเล่นใหม่หรือว่ายังรับไม่ค่อยแน่นนะครับผมก็มีเทคนิคเฉพาะตัวของผมนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเล่นกันยังไงนะแต่คืออันนี้เป็นสไตล์ผมนะครับผมที่ผมเล่นจนถึง แรง 1,300นะครับแล้วก็เคยถึงขึ้น 1,400 แต่ก็ตกมาที่ 1,300 กว่าๆนี่แหละครับผมก็เอาประมาณนี้นะก็มาเจอแรง 1,400 เลยนะครับผมก็ คัดเอา ที่ตึงๆมาเลยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ยิงเยอะนะครับผมแต่ก็จะเป็น เน้นการรับมากกว่านะครับผม แผนผมมา 4-3-1-2 ครับก็เล่นตามแผนไปก่อนครับวิธีบุก กุลิบมาครับกุลิบนี้ก็เป็นกุลิบได้จากที่มันให้สุ่ม ฟรีครับผมลูกนี้ สวยครับผม 1-0 นั่นคือผมปรับ เกมรับเนี่ย คือแบบให้สลับตัวแบบแมนนวลนะครับผม แต่ก่อนผมก็เล่นแบบอัตโนมัตินะแต่ เล่นมาสักพักผมก็คิดว่าปรับแมนนวลมันเหมาะมือกว่าครับผมแล้วจังหวะนี้หลุดมาอีกแล้วนะเนี่ย คือผิดพลาดทางเทคนิคไปหน่อยนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ผมจะใช้กลางลุกมารับด้วยนะครับผมอย่างกุลลิปเนี่ยก็รับดีนะครับ ผมก็จะ เนี่ยใช้กุลิปทั้งขึ้นเกมทั้งมารับเลยนะครับผมสำหรับแผนนี้นะสำหรับแผน 4-3-1-2 ที่ผมปรับแบบแมนนวลเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าแบบ เราจะได้บังคับตัวไหนแค่ตัวเดียวนะครับผมเพราะว่า สมมุติเรา ไม่ได้ปรับแบบแมนนวลเนี่ยเวลาเราเจอแผน 4-3-1-2 เนี่ยเจอหน้า2เนี่ยเขาก็จะทำชิ่งกัน 1-2 1-2 นะครับตัวเราก็จะสลับไปตามที่ตัวเขาสลับนะไปตามตัวใกล้ที่เขาสลับไปเอาลูกนี้หลุดอีกแล้วนะผมขออนุญาตหยุดพากสักแป๊บนะ แล้วก็หักขวามาแล้ว โดนบังมุมก่อน ตายนะผม เสียประตูไปแล้ว1ประตูนะครับผมแล้วกองหน้าได้บอลครับมาต่อ รอเพื่อนครับทำชิ่งก่อนแล้วแทงไปแต่ไม่ทันยังได้อยู่ครับ เวลาไม่รู้สักทีคุณลิบมาช่วย แทง ลูกนี้ ได้ไหมครับผม เข้าไปอีกแล้วนะครับผม1ลูกเล่นกับ แรงสูงๆอ่ะส่วนใหญ่ก็พยายามไม่เข้าพวดนะครับผมคือเขาจะเป็น เขาอาจจะเป็นสายต่อบอลอะไรเงี้ยคือเราปล่อยตัวไว้บางทีอาจจะดักบอลได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเจอสายเลี้ยงสายลากเลื้อยก็ใช้ตัวเข้าแค่ตัวเดียวนะครับผมให้บอทมันเข้าเอานะแล้วเราก็เอากลางลูกเนี่ยมาดักไว้ตรงกลางนะครับผม คือส่วนใหญ่ที่ผมจะเน้นที่จะโฟกัสในการรับก็คือตรงกลางนะแดนตรงกลางนะ เดี๋ยวทุกคนคอยดูนะ นี่ได้บอลมาแล้วครับผมส่งไป แต่เขี่ยบอลไม่ขาดแล้วแล้วเขาบุกอีกรอบครับ แล้วเบียดได้ สวยงามครับแต่ก็ยังไม่หลุดอยู่ดีเกือบไปแล้วครับผมเนี่ยเห็นไหมครับแล้วดูกองหลังครับผมจะเลี้ยงไว้ตรงกลางให้ตัวอื่นไปแย่งเห็นไหมคือผมเอาเกือบไปครับผม นี่ครับมันบางทีมันก็อาจจะหน่อยครับผมแต่อันนี้ก็คือ ช่วยได้เยอะนะครับผมดูกองกลางของผมไว้ กลางลุกนะครับผมไม่ใช่กองกลาง นะครับผมบังคับคุณลิดแล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้ก็เอามาช่วยแล้วครับวิ่งเข้ากลางเห็นไหม คือผมจะไม่บังคับกองหลังเลยนะครับผมจะไม่ไปบังคับแบบตัวๆนะให้บอทมันบังคับเองนะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต้องหา มุมเข้าตรงกลางให้ได้ครับผมเห็นไหม ไม่ว่าผมจะบังคับตัวไหนก็จะเห็นไหมจะเอามาไว้ตรงกลางตลอดนะคือยังไงเขาก็ต้องเข้ากลางนะครับผม เพราะว่าประตูมันอยู่ตรงกลางเนาะเขาก็ยังไงต้องวิ่งมาอยู่แล้วเอาลูกนี้หลุดไหมครับไม่หลุดนะ มาครับกลับมารับต่อ เดวี่ เดวี่อีกแล้ววีล่า เห็นไหมครับผมส่วนใหญ่ผมจะเน้นตรงกลางลูกนี้หลุดไหมเนี่ยโอเคครับหาเล่นได้บอลมา เลี้ยงมาครับตัดเข้าใน โดนตัดบอลก่อนแล้วได้อีกหนึ่งลูกครับผมแม่ นำห่างนะครับผมไปครับบุกข้างเข้ากลางไปครับแล้วก็ขึ้นหน้า แต่ไม่ทันนะผมคุณลิบเลี้ยงมาครับเลี้ยงมาเข้ากลางไว้เลยครับใช่ไหมผมถึงบอลจะมาเลยหน้าผมก็ยังไม่บังคับกองหลังนะเห็นไหม คือกองหลังมันจะบังทางยิงให้เขาเองนะ แต่ถ้าเกิดเขากำลังจะยิงปุ๊บเราค่อยเอากองหลังเข้าไปแย่งนะครับ บังไว้เอาฮาเล่นเกือบได้บอลนะ มันต้องรีบนะผมดูไว้นะ คิมมิดถ้าไม่ได้บอลก็กลับมาครับผมเห็นไหมผมก็บังคับคิมมิดกลับมา ในตำแหน่งเดิมเขา จังหวะนี้มากองหลังครับเห็นไหมเกือบไปนะผม ถ้าเขาไม่รับนั่นเขาพลิกยิงเข้าเลยนะผมเนี่ย พอเรารับแน่นๆเนี่ยเขาก็จะ ส่งบอล ไม่ใช่ตามแผนเขาแล้วนะครับผมเขาก็จะเริ่มแบบ ส่งอาจจะส่งไวขึ้นหรืออาจจะแบบ รีบมากขึ้นนะครับผมบางคนนะ เราก็เล่นแบบเดิมเอ้าเห็นไหมครับเปิดแล้วโยนแล้วนะครับผมแต่มีกองหลังเราอยู่นะนี่ครับเก็บได้ ค่อยว่ากัน โอเคครับเสียบอลอีกแล้วมาข้างหน้าเห็นไหมครับดูผมจะไม่รีบไปบังคับกองหลังเห็นไหมแล้วให้กุลิบมาช่วยครับผมเนี่ยจนถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆค่อย มาที่กองหลังครับ แล้วเสียบอลอีกแล้วครับวิลล่าวิ่งเข้ากลางไว้ครับกองหลังเข้าเห็นไหม เวลาอยู่ตรงกลางไว้เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ส่งขึ้นหน้าไปครับเวลาก็จะหมดแล้วยังไงก็ชนะแล้ว ส่งไปครับ อีกลูกได้ไหมเอ่ย แล้วติดนะครับผม เหลืออีกวิหนึ่ง ละกองหลังได้บอลอีกแล้ว ส่งไปนะครับผมหมดเวลาเป็นไงครับผม เล่นกับแรง1,400นะครับเกมรับไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผมแต่ก็ ถ้าเจอตึงๆก็อาจจะมีรั่วได้เหมือนกันนะครับผมแต่ ถ้าเล่นอย่างนี้ให้พอเป็นมาตรฐานของเราได้ก็จะเล่นง่ายมากขึ้นนะครับผมลองฝึกไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิด เราเคยเล่นแบบนึงแล้วมันรับยังไงก็รั่วก็ลองเปลี่ยนวิธีดูนะครับผมแรกๆอาจจะแบบรั่วขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแต่ก็เล่นไปเรื่อยๆให้มันปรับปรุงของตัวมันเองไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วมันจะดีขึ้นเองนะทุกคนลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผมก็คลิปนี้ก็ มีประโยชน์อะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมก็เอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับก็ใจกันเมอเจอกันใหม่สวัสดีครับ